บัดนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานสมาทานกรรมฐานสมาทานศีลแล้ว ต่อไปโปรดฟังคำอธิบายในการปฏิบัติ สำหรับการปฏิบัติพระกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโอกาสนี้ มีความมุ่งหวังอยู่เฉพาะขั้นสุขาวิปัสสโก ทั้งนี้ก็เพราะว่าเห็นว่าการเวลาเป็นการเวลาที่สมควร เนื่องด้วยพระพุทธศาสนากำลังก้าวขึ้น เป็นเขตที่กำลังจะมีพระอริยเจ้ามากอีวาระหนึ่ง ฉะนั้นเป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัทควรจะรวบรับกำลังใจ มุ่งเอามรรคผลเป็นสำคัญ แต่ได้ว่าการทรงสมาธิจิตก็มีความสำคัญมาก รวมความว่าการเจริญพระกรรมฐานนี้ส่วนสุดสามประการ นั่นก็คือหนึ่งศีลต้องบริสุทธิ์ สองการทรงอารมณ์จิตให้เป็นสมาธิต้องมีความตั้งมั่น สามใช้ปัญญาพิจารณาตามสภาวะตามตามความเป็นจริงของขันธ์ห้า ให้มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริง รวมความไม่เหตุทั้งสามรายการนี้ท่านทั้งหลายจะบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ อันดับแรกต้องสนใจเรื่องศีลเป็นสำคัญ ถ้าหากว่าศีลของท่านไม่บริสุทธิ์ ความหวังในด้านสมาธิหรือว่าด้านมรรคด้านผลย่อมไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายต้องสนใจเรื่องศีลให้มาก พยายามใคร่ครวญศีลของเราเป็นปกติ พิจารณาสิกขาบทต่างๆว่าเราจะต้องปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาสก็คือสิกขาบทห้าประการที่เราเรียกกันว่าศีลห้า สำหรับสมณเณรก็ศีลสิบ พระสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นอันว่าถ้าศีลมีความมั่นคง ก็จะเป็นปัจจัยให้อารมณ์จิตเยือกเย็น เว้นจากวิปฏิสารคือความเดือดร้อน ท่านทั้งหลายที่มีความเดือดร้อนกันอยู่ก็เพราะว่าเป็นผู้มีศีลไม่บริสุทธิ์ ถ้ามีศีลบริสุทธิ์แล้ว จิตใจมีความสุขจะหาความเดือดร้อนไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของศีล ในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ เวลานั้นปรากฏว่าองค์สมเด็จพระบรมครู ทรงพระประชวรมาก อันนี้จงอย่าลืมนะ ว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าเองขณะที่สอนบรรดาพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าก็ทรงป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกัน ในเวลานั้นปรากฏว่าท้าวโกสีสกเทวราชพระอินทร์ มาปฏิบัติพยาบาลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยแสดงพระองค์ให้ปรากฏเหมือนกับมนุษย์ธรรมดา นี่ว่าไม่ต้องมองกันเป็นภาพเป็นเงา แสดงตนชัดเหมือนคนธรรมดามีภาพหนาคนทั้งหลายเห็นชัด เวลาที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคถ่ายพระบังคนหนักคือถ่ายอุจจาระ เมื่อถ่ายเสร็จเข้าภาชนะเข้าไปรองพระอินทร์ก็ทรงแบกพระบังคนคืออุจจาระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเท ตอนนั้นมีบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมีความสงสัยกันมาก ด้วยเขาลือกันว่าเทวดามีความรังเกียจมนุษย์ ตามข่าวมีว่าบรรดาเทวดาทั้งหลาย อยู่ห่างไกลมนุษย์ถึงร้อยโยชน์ก็ยังรู้สึกว่าเหม็นเหม็นกลิ่นมนุษย์เพราะร่างกายของมนุษย์สกปรก เจนั้นจึงได้มีพระถามท่านท้าวโกสีสกเทวราชคือพระอินทร์ ถามว่าการที่พระองค์มาแบกพระบังคนหนักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เอาไปเทนี้ไม่มีความรังเกียจหรือ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเทวดารังเกียจแม้แต่ร่างกายมนุษย์ร่างกายมนุษย์สกปรกมีกลิ่นเหม็น พระอินทร์จึงได้ตอบกับบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นว่าภิกขุดูตันดูก่อนท่านผู้เจริญ ความจริงร่างกายของมนุษย์นี่มีกลิ่นเหม็น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบังคนหนักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็มีกลิ่นเหม็นเหมือนกับของคนธรรมดา แต่ว่าที่มาปฏิบัติได้อย่างนี้ก็เพราะกลิ่นของศีลหอมกว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามีศีลบริสุทธิ์กลิ่นของศีลหอมกว่ากลิ่นเหม็นของพระบังคนหนักในร่างกายของพระองค์ ฉะนั้นพระองค์จึงได้มาใกล้และปฏิบัติองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงว่าทั้งถึงแม้ว่า พระบังคนหนักก็ไม่มีความรังเกียจทั้งนี้ก็เพราะอาศัยกลิ่นศีลเป็นสำคัญ นี่ขอบรรดาท่านทั้งหลายจงสนใจเรื่องนี้ให้มาก คนที่มีศีลบริสุทธิ์ ย่อมไม่เป็นที่รักสำหรับคนเหมือนกันโดยเฉพาะ คนเหมือนกันเขาก็รักคนที่มีศีลบริสุทธิ์ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่ไม่รู้จักภาษามนุษย์ก็รักคนที่มีศีลบริสุทธิ์เหมือนกัน ยิ่งไปกว่านั้นเทวดาก็ยังรักเสียคนที่มีศีลบริสุทธิ์ ดังนั้นคนที่มีศีลบริสุทธิ์นี่จึงกล่าวว่าเป็นคนที่มีความสำคัญ ศีลเป็นปัจจัย กันอบายภูมิด่านแรก ถ้าศีลของเราบกพร่องแสดงว่าเราเปิดโอกาสให้เราลงอบายภูมิ ถ้าศีลบริสุทธิ์ถึงแม้ว่าเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้า ถ้าจิตมีความมั่นคงในศีล ก็แสดงว่าชาตินี้หนึ่งชาติละที่เราจะไม่ลงอบายภูมิมีนรกเป็นต้น แต่ถ้าหากว่าถ้าทุกท่าน รักษากำลังใจคุมอารมณ์ของศีลให้บริสุทธิ์ และนอกจากนั้นท่านใช้อารมณ์คิดผิดนิดหนึ่งไม่ต้องคิดมาก คิดถึงสภาวะตามความเป็นจริง ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่มันเป็นทุกข์ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุกข์ ยิ่งเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายยิ่งทุกข์มากไปกว่านี้มีทุกขเวทนาสาหัส ถ้าเราเกิดเป็นเทวดาได้เกิดเป็นพรหมเป็นพรหมก็พักทุกข์ชั่วคราว เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีแล้วเราก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างบางทีอาศัยกรรมที่เป็นอกุศล ก็สามารถจะพาตนลงอบายภูมิไปได้เป็นนั้นว่าเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในในห้วงของความทุกข์ไม่ใช่ของดี ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ พระองค์ทรงตรัสว่าพระนิพพานเป็นดินแดนที่มีความสุขที่สุด ท่านพูดถึงพระนิพพาน ย่อมไม่พบกับคำว่าความตาย หรือไม่พบกับคำว่าความทุกข์ ไม่พบกับคำว่าอารมณ์หนักในใจแม้แต่นิดหนึ่งเพราะพระนิพพานเป็นอารมณ์เบา เหตุที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญพระนิพพาน ก็เพราะว่าพระนิพพานเป็นแดนดินแดนเอกันตะบรมสุขหาความทุกข์ไม่ได้มีแต่ความสุขฝ่ายเดียว งั้นคนที่จะเข้าพระนิพพานได้อันดับแรกก็ต้องผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ และนอกจากนั้นก็ทรงอารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่น มีปัญญารู้เท่าทันสภาวะตามความเป็นจริง เราก็มานั่งคิด คิดว่าทำไมศีลของเราจึงจะบริสุทธิ์ ความจริงนักปฏิบัติ มักจะสนใจผิด คิดว่าการเจริญพระกรรมฐานนั่นจะต้องนั่งหลับตากันท่าเดียวมันจึงจะมีผล ถ้าหากว่าเป็นการฝึกด้านขั้นสุขาวิปัสสโก สุขาวิปัสสโกนี่ความจริงจะไม่นั่งหลับตาเลยก็ใช้ได้ มันขึ้นกับอารมณ์ใจ ศีลของเราจะบริสุทธิ์ได้ก็เพราะอาศัยเรามีสมาธิ สมาธิจะทรงตัวได้ก็เพราะอาศัยศีลบริสุทธิ์ เป็นอันว่าใครเป็นเหตุเป็นผลกัน ฉะนั้นถ้าเราจะถือเหตุจริงๆก็ต้องถือปัญญา คนใดถ้าเป็นคนไร้ปัญญาคนนั้นหาศีลไม่ได้ แต่คนใดไร้ศีลบุคคลนั้นก็จะมีสมาธิไม่ได้ แต่คนใดไร้สมาธิศีลก็จะบริสุทธิ์ไม่ได้ ก็เลยชักยุ่งกันใหญ่ ถ้าฟังไปมันก็ชักยุ่ง แต่ถ้ามีปัญญาคิดนิดเดียวก็ไม่มีอะไรจะยุ่ง เมื่อคนที่มีความโง่ ย่อมไม่มองเห็นว่าการรักษาศีลเป็นของดี เพราะว่ามีอารมณ์โหดร้าย ชอบประทุษร้ายเขา มือไวชอบลักชอบขโมยชอบคดชอบโกงเขา ใจเร็วชอบเป็นชู้สู่สาวทำลายความรักของคนอื่น ชอบพูดปดวาจาไม่จริงชอบดื่มสุราเมรัยห้าประการนี้เป็นปัจจัยของความเลว แต่ถ้าว่าคนไร้ปัญญาคิดว่ามันเป็นปัจจัยของความดี เมื่อท่านผู้ใดทำลายศีลท่านผู้นั้นไม่มีความสุข เมื่อเราร้ายกับเขาเขาก็ร้ายกับเรา เราลักเราขโมยเขาเขาก็เป็นศัตรูเรา เราทำลายความรักของบุคคลอื่นเขาก็ทำลายความสุขของเรา เราโกหกเขาก็มีเขาก็เกลียดเรา เราเป็นคนไร้สติสัมปชัญญะเป็นคนบ้าในความเมาก็ไม่มีใครเขานิยมชมชอบไม่มีใครต้องการคบหาสมาคม ก็จงใช้ปัญญาพิจารณาตรงนี้สักนิดหนึ่ง ว่าคนที่ไร้ศีลน่ะจะทรงความดีได้ตรงไหน ฉะนั้นคนที่จะทรงศีลได้ก็ต้องอาศัยเป็นคนมีปัญญา ว่าการที่เราเป็นคนมีความเมตตาปราณีมีความสันโดษย่อมเป็นที่รักของเราและก็เป็นที่รักของคนอื่น ใครเขามีจิตเมตตาปราณียิ้มแย้มแจ่มใสแสดงความเป็นมิตรเราก็รัก เมื่อเรารักคนประเภทนี้เขาก็รักเป็นเหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนสันโดษยินดีในทรัพย์สินที่เราหาได้โดยชอบธรรม ไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแย่งไม่คดไม่โกงใคร เรามีความพอใจรักใคร่ในคนพวกนี้คนอื่นเขาก็รักเราเหมือนกันถ้าเราทำได้ ถ้าว่าสำหรับ ความรักคนรักของคนอื่นเราไม่แย่งความรักเขาคนรักของเราเราเขาไม่แย่งความรักเราก็ชอบใจในเขา เขาถ้าเรามีความสันโดษยินดีเฉพาะคนที่ เพราะคนที่เรารักหมายความว่าเขาไม่รักคนของเราเขาไม่ยื้อแย่งความรักเราก็พอใจ คนใดพูดความแต่ความจริง เราชอบเราพูดความจริงเขาก็ชอบ คนที่ทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไม่บ้าไม่คลั่งไม่มัวไม่เมาเราชอบเขาก็ชอบเหมือนกัน ฉะนั้นคนที่จะรักษาศีลได้จึงต้องเป็นคนมีปัญญา ฉะนั้นในเมื่อเรามีปัญญาแล้วรู้ว่าศีลเป็นของดี เราก็ใช้อารมณ์ปกติคุมกำลังของศีลคือใช้สติสัมปชัญญะ สตินึกไว้เสมอว่าศีลของเรามีกี่สิกขาบท ที่เราจะต้องปฏิบัติ ควบคุมกำลังใจทรงทรงศีลไว้เป็นปกติ เราจะไม่ตั้งใจทำลายศีลด้วยตนเอง ไม่ยุให้บุคคลใดทำลายศีล แล้วก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วเพราะว่าการทำลายศีลเป็นปัจจัยของความเลว ถ้าเราไปยินดีด้วยก็หมายความว่าช่วยให้เราเลวมากขึ้น นี่เป็นอันว่าถ้าจิตของเราเข้าไปควบคุมศีลอยู่อย่างนี้ แล้วก็ใช้สัมปชัญญะ ใคร่ครวญจริยาที่แสดงออกทางกายก็ดีทางวาจาก็ดี แม้แต่อารมณ์คิดทางใจก็ดี มีความรู้ตัวสึกตัวเสมอว่าพูดอย่างนี้ศีลไม่ขาดไหมบกพร่องในศีลไหม การทำอย่างนี้เป็นการละเมิดศีลไหม อารมณ์แบบนี้เป็นอารมณ์ใจที่ปราศจากความเมตตาปราณีไหมหรือปราศจากความสันโดษไหม เป็นอันว่าเอาสติเข้าไปนึกไว้ว่าสิกขาบทมีเท่าไหร่ แล้วก็เอาสัมปชัญญะเข้าไปรู้ตัวในการกระทำการพูดการคิดทางกายวาจาหรือจิต อาการที่จิตคุมอยู่อย่างนี้ท่านเรียกว่าสมาธิ สมาธิตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นศีลานุสติกรรมฐาน นี่จะเห็นว่าถ้ามีความฉลาด ก็ไม่ต้องนั่งหลับตาศีลก็บริสุทธิ์ ในการนั่งหลับตาเป็นของดีแต่ขออย่างเดียวอย่าเอาดีแต่เฉพาะเวลาหลับตา ด้วยเวลาที่เรามีก็ลืมตามันมากกว่าหลับตา ถ้าดีในเวลาหลับตาโดยเฉพาะเวลาหลับตาจริงๆมันก็ไม่แน่ บางทีหลับตาหนึ่งชั่วโมงเอาจิตดีจริงๆไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบนาทีหรือไม่ถึงสิบนาทีก็มีใจมันฟุ้งซ่าน ก็รวมความว่าทั้งหลับตาก็ดีทั้งลืมตาก็ดี เอาจิตเข้าไปคุมอารมณ์ของศีลให้ปกติ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นเราเป็นผู้ทรงสมาธิในศีลานุสติกรรมฐานเป็นตัวสมาธิที่พระพุทธเจ้าต้องการ คือสมาธิลืมตาเนี่ยพระพุทธเจ้าต้องการ เราให้จิตมันคุมอารมณ์อยู่อย่างนี้เป็นปกติ ขณะใดที่ยังมีความรู้สึกอยู่ ขณะนั้นจิตเราจะรักษาศีลทรงศีลให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ สติจะไม่ยอมปล่อยสิกขาบท สัมปชัญญะจะรู้ตัวการที่แสดง มันแสดงออกทางกายและวาจาและอารมณ์ของจิต อย่างนี้ชื่อว่าท่านมีมีสมาธิในศีลานุสติกรรมฐานอย่างจริงจัง เมื่อจิตรักศีลเป็นปกติก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้เข้าถึงไตรสรณาคม คนที่เข้าถึงไตรสรณาคมคำว่าคนนี้ผมหมายทั้งพระทั้งเณรหมด ท่านที่เข้าถึงไตรสรณาคมชาตินี้จิตมั่นอยู่ในไตรสรณาคม ชาตินี้เวลาที่ตายลงอบายภูมิไม่เป็น ถ้าเวลาตายจิตอยู่ในอยู่ในไตรสรณาคมขั้นคณิกะสมาธิโลภจารสมาธิ ตายแล้วท่านเป็นเทวดาบนชั้นกามาวจรสวรรค์ ถ้ากำลังใจของท่านตั้งมั่นอยู่ในศีลบริสุทธิ์ คิดว่าร่างกายจะตายก็ช่างมัน สิ่งที่เราต้องการก็คือศีลบริสุทธิ์ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงฌานก่อนจะตายจิตใจเป็นฌาน ตายแล้วท่านก็จะเป็นพรหมเพราะอำนาจศีลานุสติกรรมฐาน และแต่ว่าสมมติว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านยังไม่ตาย เมื่อกำลังใจของท่านทรงศีลบริสุทธิ์แล้วก็มานั่งคิด เมื่อการที่เราเราทรงศีลบริสุทธิ์ทรงความบริสุทธิ์เพื่ออะไร ศีลและกรรมบถสิบ เป็นมนุษยธรรม เป็นธรรมที่ทำให้คนเกิดเป็นมนุษย์ชั้นดี และก็ศีลบริสุทธิ์ศีลนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสีเลนะสุคติงยันติ คนมีศีลบริสุทธิ์ในเมื่ออยู่เป็นมนุษย์ก็มีความสุข ตายแล้วก็ไปเกิดในสุคติถ้าเป็นเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็เป็นมนุษย์พิเศษดีมาก สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่าง หรือไม่เช่นนั้นก็เกิดเป็นเทวดา สีเลนะโภคสัมปทา ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีความร่ำรวยทรัพย์เยือกเย็นถ้าเปิดเป็นเกิดเป็นเทวดาก็มีพระก็มีที่ประสมบัติมาก สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เราเข้าถึงพระนิพพาน นี่เป็นอันว่าพอถึงจุดนี้เราก็มั่นใจว่าศีลตัวเดียวที่เรารักษา ถ้ากำลังใจของเราดีประกอบด้วยปัญญาเล็กน้อยเราก็เข้านิพพานได้ ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มีปัญญาคิดอย่างนี้ก็รวบรวมกำลังใจ ว่าเราจะเอาศีลและอารมณ์ที่คุมศีลเรียกว่าสมาธิ รวบรวมกำลังเข้าไว้พุ่งกำลังใจสู่พระนิพพานคือมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ จิตนึกรักพระนิพพานเป็นปกติเพียงเท่านี้ กำลังใจของบรรดาท่านทั้งหลายทั้งหมด ก็ชื่อว่าเป็นกำลังใจของพระอริยเจ้า ฌานที่คุมศีล สมาธิที่คุมศีลที่เรียกว่าฌานโลกีก็เป็นโลกุตระฌาน อารมณ์ใจของท่านทั้งหลายก็กลายเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันและสกิทาคามี นึกว่าบางทีกำลังใจของท่านมีความไม่มั่นคง คือไม่สามารถจะทรงความเป็นพระอริยเจ้าได้การที่มีศีลบริสุทธิ์เพราะอาศัยการเคารพพระรัตนตรัยเป็นสำคัญ ถ้าเราไม่เคารพพระพุทธเจ้าเราไม่เคารพพระธรรมเราไม่เคารพพระอริยสงฆ์เรามีศีลไม่ได้ ศีลจะมีเพื่อได้เพราะอาศัยจิตใจเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เมื่อไปเป็นเทวดา ได้สดับพระธรรมเทศนาของพระอรหันต์ก็ดี ของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ดีเพียงจบเดียวท่านทั้งหลายจะเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาถึงอรหันต์ นี่เป็นอันว่าขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การเจริญพระกรรมฐาน จงอย่าสนใจในขันธ์ห้า ถ้ามีหลายคนมักจะมายุ่งเรื่องจะเวลาเจริญสมาธิเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างโน้น ถ้าไปยุ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มันยังไม่พ้นปากขุมของนรก เราจะไปยุ่งอะไรกับขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันมีสภาพเกิดมันมีสภาพเสื่อมมีสภาพตาย อารมณ์ที่เป็นสมาธิมันจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมัน อันดับแรกก็คุมใจไว้ในเรื่องของศีลก่อน เมื่อใจทรงศีลบริสุทธิ์ จิตรักพระนิพพานตัวเดียวเท่านี้ทำไม่ได้เลย ถ้าทำไม่ได้เราก็ควรจะเป็นปัจจัยของนรกนั้นก็ดีแล้ว แค่จะใช้ปัญญานิดเดียวว่ามองให้คนเกิดมันเป็นทุกข์ ความทรงตัวมันเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์เท่านี้คิดไม่ออก ถ้าไม่ได้ก็ควรแล้วนี่จะรักษากำลังใจของเราเป็นสัตว์ในอบายภูมิ นี่เราพูดกันด้วยสิ่งข้อเดียวเราก็ไปนิพพานได้ ต่อไปก็จะขอพูดแถมสักนิดหนึ่งสำหรับท่านที่บำเพ็ญตนซึ่งปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ ปรารถนาพุทธภูมิ คนที่ปรารถนาพุทธภูมินี่ต้องสร้างกำลังใจให้ถูกต้อง มิฉะนั้นการก้าวเข้าสู่ฐานะพุทธภูมิจะไม่มีผล สำหรับท่านที่ปรารถนาพุทธภูมิเป็นของดี แต่จะต้องทำความรู้สึกไว้เสมอว่าเราปฏิบัตินี้เพื่อประโยชน์แก่ชาวโลก เราต้องการรื้อสัตว์ขนสัตว์ที่มีความทุกข์ให้มีความสุข ฉะนั้นขณะใดที่กำลังใจปรารถนาพุทธภูมิ จิตจะต้องคิดอยู่เสมอว่าทุกข์ของตนไม่มีความหมาย แต่ว่าทุกข์ของประชาชาวประชาทั้งหลายเป็นภาระของเรา เขาทำกำลังใจกันแบบนี้ หมายความเราจะทุกข์แค่ไหนนั่นมันเป็นเรื่องของเราไม่มีความสำคัญ จิตใจของเรานั้นเราเราคิดว่าเราจะพ้นทุกข์ได้เพราะว่าเราช่วยเหลือความสุขแก่บรรดาประชาชนที่มีความทุกข์ ถ้าเราเปลื้องความทุกข์ของเขาได้เราก็เป็นคนหมดทุกข์ เราสร้างให้เขามีความสุขได้เราก็เป็นคนมีความสุข จิตใจของพระโพธิสัตว์มีอารมณ์อย่างนี้แต่ว่าให้เป็นไปตามบารมี เพราะว่าบารมีของพระโพธิสัตว์นั้นถึงแม้ว่าจะมีการเริ่มต้นของการปรารถนาพุทธภูมิ กำลังใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาปราณีก็จะมีบริษัทมาก จะมีพวกมากจะมีบริวารมาก การมีพวกมากการมีลูกน้องมากการมีบริวารมาก เป็นการฝึกกำลังใจของนักปฏิบัติเพื่อพุทธภูมิ เพื่อจะได้ซ้อมกำลังใจของเราว่าเรามีความหนักแน่นเพียงใด ถ้าจิตใจของเรามีความท้อถอยนั่นหมายความว่ากำลังใจการจะก้าวไปหาพุทธภูมิยังมีกำลังอ่อนมาก นักปรารถนาพุทธภูมิต้องมีทั้งขันติและก็โสรจัก ขันติมีความอดทนต่อความยากลำบากทุกประการเพื่อความสุขของปวงชน โสรจะถึงแม้จะกระทบกระทั่งที่ทำใจให้ตนไม่สบายเพียงใดก็ตามทำหน้าแช่มชื่นไว้เสมอ นี่เป็นก้าวแรกสำหรับพุทธภูมิ ท่านที่ปรารถนาพระโพธิญาณ แต่ได้ว่ากำลังใจส่วนหนึ่งที่จะละเว้นไม่ได้นั่นก็คือพระนิพพาน จงอย่าคิดว่าถ้าจิตเราเกาะนิพพานแล้วความเป็นพุทธภูมิจะหายไป ถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องถือว่าเป็นผู้มีกำลังใจต่ำก้าวไม่ถึงก้าวสำคัญของพุทธภูมิ พุทธภูมิจะต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราเป็นผู้ต้องการพระนิพพาน อารมณ์ใดที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงแนะนำในด้านวิปัสสนาญาณต้องเกาะให้ติด และมีกำลังจิตใช้ปัญญาพิจารณาไว้เสมอเพื่อความสุขของจิตเพื่อปัญญาเลิศ นอกจากนั้นแล้วก็มีจิตตั้งไว้เสมอว่าถ้าหากว่าจิตของเราบริสุทธิ์ผุดผ่องเมื่อไร เมื่อนั้นบารมีของเรานี้ใช้จะเข้าเต็มเปี่ยมในขั้นพุทธวิสัย ชื่อว่าการปรารถนาพระพุทธญาณของเรานี้เข้าถึงแน่ แต่ว่าการที่จะเข้าพระนิพพานคนเดียวเราไม่เข้ามองใจเขาไว้ ว่าบุคคลใดที่มีความทุกข์ในโลกที่ยังมีความฉลาดไม่พอ บุคคลนั้นเราเองจะเป็นผู้อุ้มเข้าไปสู่แดนเอกันตะบรมสุขคือพระนิพพาน อันนี้คือกำลังใจของท่านที่ปรารถนาพระโพธิญาณอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านว่ากันมาเป็นยาวเวลาก็ยาวเกินไป สำหรับต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายใช้กำลังใจตามที่ท่านเห็นสมควร ท่านมีความพอใจในด้านมโนมยิทธิก็คือการฝึกสมาธิ ก็สนใจภาวนาพิจารณาตามนั้น ถ้าพอใจในกรรมฐานปกติมีความคล่องในคำภาวนาแบบไหน ในการปฏิบัติแบบไหนใช้แบบนั้น ถ้าท่านทั้งหลายมีความต้องการพระนิพพานจิตใจของท่านก็คิดว่าร่างกายที่เราทรงอยู่นี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่สนใจกับร่างกายนี้ร่างกายของบุคคลอื่นใด จะมีภาวะเป็นรายการใดก็ช่างเราไม่สนใจ วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ก็ไม่มีความหมายสำหรับเราเป็นอันว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ขึ้นชื่อว่ามนุษย์สมบัติเทวเทพสมบัติพระพรหมสมบัติเราไม่ต้องการสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน หลังจากนั้นก็ทำกำลังจิตของทุกท่านให้ทรงอยู่ด้านสมาธิที่เห็นว่าสมควร ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา